ฐีอย่าง Mike Novogratz นะครับกล่าวว่าสักวันหนึ่ง Ethereum อาจพลิกแซง Bitcoin ได้ วัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรนะครับทำไมเขาถึงเชียร์ Ethereum ขนาดนั้น และวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างสวัสดีครับวันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ethereum กันอีกเช่นเคยนะครับ Mike Novogratz นะครับเป็นมหาเศรษฐีนะครับเขาได้เสนอแนวคิดอย่างนี้ว่า Ethereum เนี่ยอาจจะชนะ Bitcoin ได้ มันเป็นหัวข้อที่เหมือนเดิมอะนะครับ แต่ผมอยากจะเน้นโฟกัสที่มุมมองตรงนี้ ว่าทำไมเขาถึงเชียร์ Ethereum เดี๋ยวเราจะไปตอบตรงนี้ท้ายคลิปด้วยกันนะครับ เราไปดูหัวข้อและเนื้อข่าวกันก่อน จากเนื้อข่าวเนี่ยมันเป็นการสัมภาษณ์นะครับในวันที่ สามสิบ มิถุนายนาย Mike Novogratz เนี่ย ซี อี โอ ของ Galaxy Digital นะครับ กล่าวว่าเงินสกุลอันดับสองของโลกเนี่ยอาจจะพลิกโผอาจจะชนะ Bitcoin ได้สักวันหนึ่งนะครับ ในการทวิตของเขานะครับ บทสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยเขาบอกงี้นะคะว่าผมคิดว่า Ethereum เนี่ยอาจจะกลายเป็นเงินสกุลดิจิตอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสักวันหนึ่ง ไมค์กล่าวว่านะครับ Ethereum นั้นมีกรณีที่ใช้งานที่แตกต่างกันมาก เมื่อเปรียบเทียบกับเงินสกุลดิจิตอลอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Bitcoin แม้ว่า Bitcoin จะเป็นตัวเก็บรักษามูลค่าที่ออกแบบมาอย่างดีเยี่ยม แต่คู่แข่งคนสำคัญก็คือ Ethereum นั้นจะสามารถทำหน้าที่เป็น layer พื้นฐานสำหรับเว็บ สามจุดศูนย์ ได้ อย่างไรก็ตามไมค์นะครับ ตั้งข้อสังเกตว่า Ethereum เนี่ยกำลังเผชิญกับการแข่งขันที่ท้าทายครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Cardano โซโลโซโลนาหรือ Sui นะครับ แล้วก็ Terra และระบบนิเวศอื่นๆนะครับที่แย่ง Market Cap ของ Ethereum ไป โดยเขาคาดการณ์ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นในเครือข่ายของ Ethereum หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ นั้นจะกลายเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อต่อไปนี้อีก ห้า ปีข้างหน้า และเมื่อเขาถูกถามในระหว่างการสัมภาษณ์นะครับว่าลูกค้าของเขารู้สึกไม่พอใจกับการปรับฐานราคาของตลาดคริปโตที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือไม่นะครับ ไมค์ตอบอย่างเรียบง่าย การปฏิวัติอุตสาหกรรมคริปโตยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น การปรับอุตสาหกรรมของคริปโตยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ไมค์เชื่อว่ากฎระเบียบจะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หมายถึงกฎหมายต่างๆนะครับ ที่มีการควบคุมเกี่ยวกับคริปโต และยังกล่าวว่าชุมชนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยต้องพยายามให้หนักขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับด้านกฎหมายนะครับ หรือนิติบัญญัติหลังจากการพิจารณาคดีของรัฐสภาในเมื่อวานนี้ ตรงนี้นะครับสำคัญ ดังนั้นเราจะมาตอบตรงนี้นะครับ ว่าทำไมเขาถึงเชียร์ Ethereum ส่วนตัวผมผมมองอย่างนี้นะครับ คือเขารู้ละจากการที่เขาตอบคำถามจาก การสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เจออุปสรรคมากที่สุดคือ Bitcoin อ่ะนะครับ พอเวลาราคามันร่วง เหรียญอื่นมันร่วง ครับเขาอยากให้ Ethereum เนี่ยมันมีราคาที่อิสระจาก Bitcoin นะครับ คือถ้า Bitcoin ราคาร่วง มันจะไม่ส่งผลกับเหรียญแอลคอยตัวอื่นมากนะครับ เขาอยากให้เป็นอย่างนั้น ส่วนตัวผมสรุปตรงนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่าอย่างไรนะครับ ว่า สิ่งที่เขาพูดนะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาจจะผิด นะครับ แต่อยากให้ พวกเราอะนะครับ หรือพี่น้องทุกคนช่วยลงความเห็นกันนะครับ ว่า Ethereum เนี่ยจะสามารถชนะ Bitcoin ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมเชื่อว่า Ethereum เนี่ย อาจจะเอาชนะไม่ได้นะครับ แต่ขออยากให้ Ethereum เนี่ย กินส่วนแบ่งของ Bitcoin ไปได้ หรือพอเวลา Bitcoin นะครับ ราคาลง Ethereum เนี่ยจะราคาไม่ผันผวนไปตาม Bitcoin ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นตามจุดประสงค์ในเรื่องนี้ที่ Mike Novogratz ได้นำเสนออย่างปลายๆนะครับ เป็น คำถามปลายเปิดนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน ฝากกดปุ่มติดตามด้วยนะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ในนั้นก็จะมี อ่าเป็นชุมชนนะครับ ใน Community นะครับ มี ห้าร้อย Member ละตอนนี้นะครับ ในนั้นก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้ มีทั้งข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดนะครับ แล้วก็ข่าวสาร แล้วก็ความรู้เบื้องต้นอะไรทั่วไปนะครับ ก็เข้าไปสามารถหาเพื่อนได้ในกลุ่มเลย สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ